สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านมาชม วันนี้จะพาท่านมา ปลูกทุเรียน นะหมอนทอง นี่เป็นหมอนทอง ปราจีนบุรีนะครับ ซื้อมาจากปราจีนบุรีแต่ว่าไม่รู้หมอนทองที่ไหนนะ แต่ซื้อมาจาก ปราจีนนะครับ นี่นะ อันนี้เอามาปลูกแทนต้นเดิมนะครับที่มันตายนะ เพราะว่าให้น้ำผิดอันนี้ให้ เป็นวิธีการใหม่แล้ว นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมา ทำหลุมก่อน เนี่ยอันนี้ อันนี้ขุดไว้แล้วนะครับ ก็มาวัดดูนะครับ ก็จะให้ตรงนี้ ให้ตรงนี้มันโผล่ขึ้นมานะตรงนี้ให้มันโผล่ขึ้นมา เนี่ย ตามสูตรเขา ไม่รู้สูตรใครไม่รู้เลยนะครับ แต่เท่าที่ปลูกไว้มันก็ไม่ตายนะ ไอ้ที่มันตายก็เพราะว่าไปให้น้ำผิดนะครับ มาชมกันครับ ฉีกออกเลย กรรไกรไม่คม อย่าให้มันแตกนะครับนี่ถ้ามันแตกไปมันตายนะครับ อย่าให้ตัวอย่าให้ดินมันแตกมาดูรากตัวนี้ก่อน นี่รากมันนะครับ ถ้ารากขดๆนี่ก็ตัดทิ้งได้ นี่ตัดทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ออกมาอีก นะครับ แต่งรากไป นะ นี่นะครับ หันใบอย่างนี้ไปทางแดดนะครับแดดตอนเช้าๆอันนี้แดดสายๆก็จะเนี่ยหันนี้ นี่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะ เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็จะมาตีเสานะ <coughs> ตีเสาเพื่อที่จะเอาสแลนคุมนะทำร่มให้มันหน่อยนะครับโดนแดดมาก เพราะมันยัง เด็กอยู่นะครับ เดี๋ยวใบมันจะเหี่ยว มันจะไหม้นะ ต้องทำร่มให้มันนะครับนี่ นี่นะครับ โอ้ในไก่นั่นนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปดูวิธีการ ติดสแลนนะครับ ไปชมกันเลยครับผม เดี๋ยวพาไปชม วิธีให้น้ำ กับทุเรียน ก็ไปดูกันครับ
ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกัน ในคลิปคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่ช่อง พี อาร์ Channel สวัสดีครับ